วันหยุดดีๆนะจ๊ะใจดีจิ้มตะกร้าให้แม่ค้าด้วย ทุเรียนทอดมี ปลาอินทรีก็มีนะคะ ใครอยากทานก็แค่กดตะกร้าไปได้เลย นะคะไปแพ็คใหญ่ๆ แพ็คใหญ่ๆไซส์ big big ใจดีจิ้มตะกร้าเลยสวัสดีตอนบ่ายสองด้วยนะคะ บ่ายสองนั่นแหละเวลากำลังดีบ่ายสองเวลากำลังดีขอบคุณทุกคนที่ช่วยเคาะจอเคาะใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอสัก20,000ใจเด้อสัก20,000ใจ สัก20,000ใจใจดีจิ้มตะกร้าให้ด้วยสัก20,000ใจนะคะขอบพระคุณค่ะ สักหนึ่งบ้านนะคะสำหรับคนใจดีเด้อ สักหนึ่งบ้านสำหรับคนใจดีขอบคุณค่ะ ปลาอยู่ได้2 อาทิตย์จ้าใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะจ๊ะไม่เน่าไม่เสีย ปลาอยู่ได้2 อาทิตย์จ้าคุณพี่2 อาทิตย์อยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะไม่เน่าไม่เสียนี่ทุเรียนทอดเกรดเอสนใจไหม สนใจปะล่ะ โอ้ จะเอาวางก็ไม่มีที่จะวางอีกกู ชีวิตแม่ค้า ได้คิวผู้ใหญ่บ้านหรือยังยังไม่ได้ค่ะ <coughs> ไม่ได้แล้วแหละ ไม่ได้แล้วไม่ต้องไปหวังไปฝันนะ น้องเขางานเยอะ น้องเขางานเยอะเธอเราก็ขายของเราไปอย่างนี้แหละ ขายกันไปอะไรกันไป ไม่ต้องคิวต้องเคิร์ลอะไรทั้งนั้น โอ้โอ้โอ้แป๊บนึง หนึ่งบ้านนะจ๊ะใครยังไม่ได้กดเชิญ หนึ่งบ้านสำหรับคนอยากกินปลาจ้าทุเรียนอร่อยมากเป็นเกรด A พรีเมียมนะคะทุเรียนทอดดูสิสีเหลืองสีเหลืองทอง ทุเรียนทอดเป็นเกรดพรีเมียมนะคะทอดใหม่ ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีค่ะใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยขอบคุณนะคะ สักหนึ่งบ้านนะคะใครที่ใจดี ปลามีทุเรียนมีก็กดตะกร้ากันไปแม่ค้าก็อย่างนี้แหละให้มันอยู่อย่างนี้ไปให้ลูกค้าได้เห็นบ้างเผื่อจะอยากจิ้มอยากกดอยากอะไรกันไง สักบ้านหนึ่งขอบพระคุณนะคะออเดอร์แรกมาแล้วจากพี่อะไรไม่รู้เมื่อครู่นี้ ทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียมนะคะใครใจดีจิ้มตะกร้าให้หน่อย ขอหนึ่งบ้านนะคะพร้อมส่ง ขอหนึ่งบ้านพร้อมส่งค่ะกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณนะคะกดตะกร้าได้เลยกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งมาเลยหนึ่งบ้านจากคนใจดีจ้า
อย่าทะเลาะกันตรงเนี้ยที่นอนน้องอ่ะสบาย
หนึ่งบ้านหนึ่งบ้านสำหรับคนใจดี
แม่จะวางไม่ให้ยอมให้น้องนอนด้วย
จิ้มเลย
มันไม่ยอมให้น้องนอน
จิ้มเลยจิ้มเลย
เขาก็ตีเขาดิ
ถุงละกี่กรัมหมายถึงอะไรคะปลาหรือทุเรียนจ๊ะ
ตีน้องตีน้อง
ถ้าทุเรียน250กรัมนะคะถ้าปลาอินทรี400กรัมที่เป็นถุงใหญ่ ทุเรียน250กรัมค่ะทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียมจันทบุรีไม่ใส่สารไม่ใส่สีนะคะทอดใหม่กรอบหอมหวานมัน กรอบหอมหวานมันค่ะเนื้อทุเรียนเกรด A นะคะ ทอดใหม่อบใหม่ส่งวันต่อวันเท่านั้นเลยใจดีจิ้มตะกร้ามาได้เลยจ้า ใจดีจิ้มตะกร้ามาได้เลยใครใจดีจิ้มตะกร้ามาได้เลยแค่นั้นเลยใจดีจิ้มตะกร้านะคะพูดง่ายๆแค่นี้แหละใจดีก็แค่จิ้มตะกร้านะคะ444ท่านแค่นี้เลย
เดี๋ยวชบาจะส่งน้อง
ไป ใจดีจิ้มตะกร้าใจดีจิ้มตะกร้า
ชบานอนนี่
ไป
นอนนี่
หนึ่งบ้านหนึ่งอะไรกันไป ไปไปไป
มานี่มามานี่มา
ใจดีจิ้มตะกร้าเลย491คน มีไหม สักหนึ่งออเดอร์นะคะสักหนึ่งออเดอร์ค่ะ500ท่านสวัสดีค่ะ ใครอยากกินทุเรียนทอดกับปลาอินทรีแดดเดียวจิ้มตะกร้าเลย สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีจ้า ไป เสิร์ฟกันไป ของเกรดเอจันทบุรี เสิร์ฟกันไปเสิร์ฟกันไปจ้า เสิร์ฟกันไป สักหนึ่งบ้านนะจ๊ะสักหนึ่งบ้านมาเลยเสิร์ฟกันไปแล้วทุกคน
เห็นไหม
เสิร์ฟกันไปเสิร์ฟกันไปทุเรียนทอดมีปลามีจิ้มตะกร้าได้เลย ทุเรียนทอด250กรัมปลาอินทรีมี200กรัมกับ400กรัม คุณลูกค้าดิฉันไปอ่ะมาเร็วหนึ่งบ้าน ทุเรียนทอดก็น่ากินเนี่ยกดเลย เกรด A พรีเมียมเกรด A พรีเมียม จิ้มตะกร้าจิ้มตะกร้า จะบาออกไปอยู่ข้างนอกไปลูกไปเดี๋ยวขนร่วงเยอะไป ไปเลยออกนอกบ้านเปิดประตูให้ชบาแล้ว ไอ้ตาเปิดประตูให้ชบาออกไปข้างนอก หนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไหน
529ท่านขอบคุณค่ะ
อ๋อเป็นจอหน้าประตูละ ออก
หนึ่งบ้านมาเลยหนึ่งบ้านมาเลย
ออกจะออกอ่ะเปิดให้ครับ
จิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบ
โดนในถุงทองแย่งที่อยู่หนีออกจากบ้านเลย
นี่ขึ้นฮอตแล้วค่ะ
ไปออกได้เขาออกไปแล้ว
แพ้อากาศเฉย โอ้ย13,000บ้านแล้วนะปลาอินทรีขายดีเวอร์ 13,000 บ้านแล้วนะคะปลาอินทรีใครยังไม่เคยลองทานกดตะกร้าเลย ใครยังไม่เคยลองทานปลากดตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องด้วยนะคะนี่ปลาอินทรีมาแล้วหนึ่งบ้าน จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ จิ้มตะกร้าได้เลยใครเข้ามาแล้วอย่าลืมจิ้มตะกร้าด้วยนะคะจิ้มตะกร้าได้เลยกำลังดูสินค้าหมายเลข2ขอบคุณค่ะ จิ้มตะกร้าได้เลยจิ้มตะกร้าได้เลยขอบคุณนะคะจิ้มตะกร้าได้เลย ไป
ยูโรที่50
จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ หนึ่งบ้าน หนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน
เออระวัง อ๋อ ว่าหายไปไหนวะ ดี นี้จุดเหรอ
เพิ่มสินค้าหมายเลข2ลงในตะกร้าแล้วขอบคุณนะคะ
มึงจะเข้าประเทศไหม
เดี๋ยว
เออ
ไอ้ตาเอาทิชชู่มาหน่อยซิทิชชู่ตรงนั้นน่ะ ทิชชู่มาหน่อยแล้ว
อิสู้
หนึ่งออเดอร์นะคะใครที่เพิ่มสินค้าลงตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินนะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินนะคะขอบคุณค่ะชำระเงินให้แม่ค้าด้วยนิดนึงนะจ๊ะปลายทางไม่มีค่ะของที่ขายเป็นของที่ทำสดใหม่นะคะ เป็นของที่ทำสดใหม่ค่ะมันไม่สามารถแบบว่าถูกตีกลับได้ก็เลยเปิดปลายทางไม่ได้เพราะว่าทุเรียนทอดก็ทอดใหม่เลยอ่ะชิ้นใหญ่ทอดใหม่ปลาก็ทอดวันต่อวัน เท่านั้นเลยฉะนั้นก็ขอคนมาแล้วค่ะ2ออเดอร์ขอบคุณค่ะ มันต้องการคนที่พร้อมชำระเงินจริงๆนะคะคุณแม่เห็นใจแม่ค้าด้วย
ร้องทำไมอ่ะยายไม่ได้ทำอะไรนะรู้ ไม่ได้มีอะไรให้ละ
ขอโทษนะคะทุกคน หนึ่งออเดอร์นะคะหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลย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  <laughs> แม่ค้า energy ล้นเหลือจริงวันนี้ กดตะกร้าให้หน่อย300กว่าคนดูอะไรกันล่ะ นี่มันร้านขายของมารอดูอะไรกันของก็ไม่ช่วยกดซื้อก็ไม่ช่วยซื้อ สักบ้านหนึ่งไม่ได้หรือไง รออะไรกันอยู่ อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้เลย รอดูอะไรกัน อุดหนุนกันบ้างเซ สักหนึ่งบ้าน อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลย
แล้วก็ห้ามถ่ายรูปอะไร
<laughs> มารอดูผมงอกเธอมันเห็นแล้วมันรำคาญนะเมื่อกี้มันขาวแบบชัดเจนมากมันก็เลยอันนี้อีกอัน สักหนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์อะกดกันเซ่
เธอเรียกไอ้ปุ้ยให้แม่ทิ้งแม่จะให้มันกินยา
ไม่เรียกไม่เรียกเรียกเอง
ก็แม่เรียกมันไม่ออก
โป้ยมานี่เลยอะ โป้ยมาหาแม่มาแล้วลูกแล้ว โป้ย มานี่มานี่มานี่มาตรงนี้เร็วเร็ว เร็วเร็วโป้ย นี่มานี่แล้วปุ้ยแล้ว ปุ้ยแล้วมากินขนมแล้วปุ้ยแล้ว มันรู้แล้วนะไปยืนดักมันน่ะ
เหรอ
แล้วก็ไม่บอก
ปุ้ยมาหาแม่มา เอายิ่งถอนยิ่งขึ้นเหรอพี่ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอกมันจะมาถอนยิ่งถอนยิ่งขึ้นอะไรล่ะ หนึ่งบ้านนะคะหนึ่งออเดอร์ค่ะหน้าเนียนมากขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์หนึ่งบ้านให้แม่ค้าหน่อยนะคะปลาอินทรีมีทุเรียนทอดมีขอบพระคุณจ้า ปลาอินทรีมีทุเรียนทอดมีใจดีกดตะกร้าเลยปลาอินทรีขึ้นฮอตและชิ้นใหญ่เกรด A พรีเมียมนะคะ400กว่าคนให้กำลังใจคนขายของกันบ้างเซ่ ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วก็ออกไปออกไปแล้วก็เข้ามา ไม่มีลูกค้ามันจะอยู่กันยัง หนึ่งบ้าน สิ้นเดือนแล้วรออะไรกันอยู่ จิ้มตะกร้าเลยจิ้มตะกร้าเลยสักหนึ่งบ้านนะคะปลาก็ได้เร็วพรุ่งนี้ส่งให้ทันที สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งนะคะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่ง รอเงินเดือนอ้าวเงินเดือนยังไม่ออกเหรอคะ อ้าวเหรอ เงินเดือนยังไม่ออกเหรอทำไมนานจังอะ ทำไมนานออก ทำไมนานออก ตายละ แล้วฉันจะขายปลาให้ใครล่ะทีนี้ ฉันก็อยากจะขายปลาปลาฉันก็ชิ้นใหญ่มากน่ากินมากปลาอินทรีสดแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้ตายละปลาอินทรีอร่อยมากค่ะเนื้อแน่น เค็มกำลังดีทำยำอร่อยมากนี่เห็นปะล่ะ อ่ะปลาหนึ่งบ้านมาเลยเขาการันตีละกดตะกร้า กดผิดกดผิดขอโทษนะคะกดผิด หนึ่งบ้านค่ะหนึ่งบ้าน กดสั่งไปเลย หนึ่งออเดอร์ค่ะอินทรีแดดเดียวออกวันที่หนึ่งโอ้โหตายแล้วไม่รอแล้ววันที่หนึ่ง ไม่รอนะคะวันที่หนึ่งนานมากนานออกนานได้นานกิน หนึ่งบ้านค่ะหนึ่งบ้านอินทรีแดดเดียวจ้า ทอดให้แล้วพร้อมทานทอดให้แล้วพร้อมทาน
เอาลองไลฟ์
ใจดีจิ้มตะกร้าได้เลย
ฝากไว้ให้ในช่องแชท
อยากให้พูดจันแท้ๆหน่อย ช่วยกดตะกร้าก่อนสิ พี่ช่วยกดตะกร้าก่อน พี่อย่ามัวแต่แบบแม่ค้าให้แม่ค้าเล่นสนุกอยู่ แม่ค้ายังไม่ได้ลูกค้าเลยสักบ้านหนึ่งก่อนนะมา อร่อยมากครับยืนยันซื้อมาทาน หลายรอบแล้วอร่อยขอบคุณค่ะเนี่ยขอสัก10ออเดอร์แค่นั้นแหละแม่ปะ ขอสัก10ออเดอร์แค่นั้นแหละอย่าเพิ่งชวนพูดอันนั้นอันนี้10ออเดอร์10บ้านพอเลยกดเลยอินทรีแดดเดียวเนี่ยทอดให้แล้วทานง่ายกินง่าย อ่ะ3บ้านแล้วเหลืออีก7บ้านมาแล้ว อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะแค่นั้นเลยง่ายๆ จิ้มจ่ายจบง่ายมากง่ายจะตาย ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟกับทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียมเนี่ยจันทบุรีเนี่ยทุเรียนทอดเห็นไหม ทุเรียนทอดชิ้นใหญ่มากแล้วดูเทียบกับถุงนี่ ทุเรียนทอดเกรด A เห็นไหมชิ้นเหลืองทองน้ำมันแบบน้ำมันใหม่มากดูดิไม่มีรอยจุดรอยอะไรเลย เห็นไหมเห็นไหม สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณคุณพี่ค่ะเนี่ย ซื้ออันนี้ของทานเล่นอันนี้ของทานเล่นยามว่าง อันนี้ของแบบว่าทานกับข้าวเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะพี่เลือกเอา จะเอาทุเรียนทอดหรือเอาปลาก็เลือกเอานะคะเลือกเอาได้เลย สั่งปลาสั่งทุเรียนก็เลือกเอาเอากันไป ปลาอินทรี3ออเดอร์แล้วนะขอบคุณค่ะทุเรียนทอด2ออเดอร์ ทานกับข้าวต้มได้ข้าวสวยได้นะคะเป็นปลาสดแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็ม ปลาอินทรีสดแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีใจดีจิ้มตะกร้า เรียบร้อยค่ะสั่งทุกอย่างเลยอุ้ยขอบคุณมากคุณพี่คนนี้ เดี๋ยวก่อนปักก่อนเนี่ยสั่งอย่างละหนึ่งไปแม่นี่คู่กันไป ทุเรียนทอดกับปลาอินทรี มีแต่ของดีให้กินนะคะของขายของเกรด A โอหน้าดำเลย ขายของเกรด A พรีเมียม ขายของเกรด A พรีเมียมค่ะไม่ใส่สารไม่ใส่สีนะคะ เมื่อวานก่อนเมื่ออะไรวะสั่งไปเมื่อวานก่อนให้คุณแม่ที่ขอนแก่นอากาศ